ใครกำลังหารถเบนซ์ตาถั่วนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม สภาพพร้อมใช้ รถ สอง มือนะครับ ไมล์แสนนิดๆ ฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์สาม เป็น สองร้อย Compressor เลยนะครับ มือหนึ่ง สองล้านกว่านะ ตอนนี้พร้อมทะเบียนสวยเลข สอง ตัวนะครับ วันนี้เคยตั้งอยู่ สามแสน กว่า วันนี้ ราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไปดูเลยว่าสภาพมันน่าใช้ขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ KNOW Name อยู่ในรถยอดนิยมของช่องนะครับ หรือทุกคนเรียก KNOW Name ว่า KNOW Name ตาถั่ว ผมอยู่ใน Mercedes-Benz C-Class C สองร้อย Compressor เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สาม เป็นตัว New Gen ไฟใหม่แล้ว มีมาตั้งแต่ประมาณปี ที่ผมเจอปีแรกประมาณปี สองพัน ประมาณ สองพัน สองพันหนึ่ง เนี่ยนะครับ ถึงประมาณปี สองพันห้า สองพันหก แบ่งเป็น สอง เจน เอาที่เข้าใจง่ายๆนะครับตัวแรกก็คือจะเป็นเครื่องประมาณ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ที่จะเป็นตัวไฟขุ่นๆอยู่ แล้วก็ประมาณปี ศูนย์สอง ถึงประมาณ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ก็จะเป็นตัวไฟใหม่แล้ว ไฟลูกแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องฝาดำ ตัวนี้จะมีหลายเครื่องเลยนะครับ ตั้งแต่ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ซี สองร้อย Compressor แล้วก็ตัวท็อปสุดของเขาก็คือ ซี สองสามศูนย์ หลังจากปี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะครับ ก็จะเป็นตัว Minor Change แล้ว Minor Change ที่เห็นหลักๆก็คือ หนึ่ง ก็คือเครื่องครับ ก็จะมีทั้งเครื่องตัว ซี สองร้อย Compressor เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ซี สองสามศูนย์ ที่เป็นเครื่อง วี หก แล้วแต่คนชอบ แต่ผมรีวิวได้ทุกคันเลยนะ feeling การขับแต่ละเครื่องคล้ายๆกันนะครับ แล้วแต่คนชอบ แต่รุ่นณท็อปตอนนั้นนะครับ ที่คนออกบ่อยๆ ตัวนี้นะครับ ผลิตปีประมาณ ศูนย์สองถึงศูนย์สาม แต่รถคันนี้จดทะเบียนปี ศูนย์สี่ รถคันนี้ไมล์แสนห้าแท้ๆ มีประวัติบินเป็นฟ่อนเลยเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย คอมเพรสเซอร์ ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า มีลูกค้าท่านหนึ่ง ขับรถญี่ปุ่นอยู่ ได้มาลองขับ รู้สึกเลยว่าข้างล่างนะครับ นิ่มมาก ถ้าเทียบกับตัวปีนะ รถคันนี้ประมาณปี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับ คุณลูกค้าคิดดูว่า สิบเจ็ด ปี feeling ช่วงล่างเดิมๆนะครับ ยังนุ่มนวลและ firm อยู่เลยนะครับ ถ้าคนที่ใช้ทุกวันนะครับ ผมว่า ซี สองร้อย Compressor หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าแรงม้าเนี่ย ผมว่าเพียงพอนะแต่สำหรับคนที่ชอบซิ่งนะครับ จริงๆมีท็อปกว่านี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น ซี สองสามศูนย์ ถ้าเป็นตัวท็อปกว่านี้นะครับ ก็เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย Compressor เหมือนกัน แรงม้าจะประมาณเกือบ สองร้อย แรงม้าเลยนะครับ ก็ขับสนุกกว่า หรือถ้าใครชอบนะครับ ก็จะเป็นอีกท็อปหนึ่งไปเลยก็คือ ซี สามสิบสอง AMG นะครับ เดี๋ยวรอชม เดี๋ยวเราจะมีรีวิวให้ดู เรามาทดสอบขับกันดูนะครับ feeling นะ คันนี้นะครับ รถมีประวัติเข้าศูนย์ครบหมดเลย รถคันนี้ภายในดีมากนะ ผมต้องบอกอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับ เราได้จากลูกค้าแบบไหนเรารีวิวแบบนั้นเลยนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยได้ขับเลย เราลองเหยียบให้ดูนะครับ เนี่ย ดึงนะครับ เสียงเครื่องผมว่าโอเคเลย คือแรงต้นนะครับ เนื่องจากว่ามัน มันเป็นเครื่องแค่พันแปดแหละ แต่ด้วย body ที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันอาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่ผมบอกว่าเพียงพอนะสำหรับรถ body แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองที่รู้สึกก็คือถ้าคนเคยใช้รถยุโรปนะครับ ตาถั่วเนี่ย feeling การขับมันจะค่อนข้างนุ่มนวล แล้วก็ firm แต่ไม่สปอร์ตเท่าถ้าเทียบรุ่นกับเขาก็คือ อี สี่สิบหก นะครับ จะค่อนข้างสปอร์ตกว่านะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ย ผมรู้สึกนะ พวงมาลัยจะหนักแน่น ดับเบิลยู สองศูนย์สาม จะหนักแน่นกว่า กว่า อี สี่สิบหก ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนั้นจะถ้าเป็น feel อี สี่สิบหก เนี่ย คนที่ชอบจะค่อนข้างดูสปอร์ตนะครับ แต่อันเนี้ยเนี่ยจะค่อนข้างนุ่มนวลกว่า C สองร้อย Compressor ปี ศูนย์สามจุดศูนย์สี่ เนี่ย ไมล์แสนกว่าเท่านั้น สภาพพร้อมใช้เป็นตัว Elegant ราคานะครับ พิเศษเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ คันนี้พร้อมทะเบียน สี่สิบ ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูครับว่าน่าใช้ขนาดไหน โอ้ ไหลมากครับ ไหลไหลเลย ไหลเลย
ตัวนี้สภาพดีมากรถนะครับ จริงๆเป็นรถบ้านรถลูกค้าเลย ลูกค้าฝากมาขายนะครับ คันนี้คือเราแค่ล้างเลย เดี๋ยวมาดูสภาพกันข้างนอกนะครับ รถคันนี้จริงๆอ่ะผมเคยขายไปหลายคันนะ ผมบอกงี้คันนี้ไมล์แท้มีเอกสารหมด อย่างแรกที่ผมพูดต้นคลิปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว New Eye แล้วนะครับคำว่า New Eye คือไฟเนี่ยจะเป็นไฟใสและคุณดูนะ อันนี้คือไฟเดิมๆนะครับ มีลูกแก้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือโคมเดิมๆนะครับ เราแค่ล้างขัดเฉยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นดาวลอยนะครับ เป็นชุดแต่ง Elegant จากโรงงานนะครับ เนี่ยคุณดูนะ คือรถเดิมๆนะครับ เนี่ยชุดส่วนใหญ่เนี่ยสีเดิมๆหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องฝาดำ เป็นเครื่อง พันแปด คอมเพรสเซอร์ คุณดูสภาพนะครับ สภาพโดยรวมเนี่ย body สวยๆนะครับ รถไม่ได้มีชนหนักเลยนะครับ เนี่ยคุณดูนะ คิ้วยางพวกนี้ยังอยู่สวยอยู่เลยนะครับ ซุ้มล้อเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยสติกเกอร์รถเนี่ยเป็นรถศูนย์นะครับ มีสติกเกอร์เนี่ยจากเดมเลอร์ประเทศไทยนะครับ ผมบอกอย่างนี้นะสำหรับผมนะ รถที่ดูแลดีจะเป็นแบบนี้นะครับ คุณดูนะ เนี่ยคือไม่โทรมด้วยนะครับ สภาพดีจริงๆเลย มาดูล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อโรงงานนะครับ เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ ผมว่าคันนี้ช่วงล่างดีนะ คือนุ่มดีนะครับ นุ่มแล้วก็หนึบระดับหนึ่งเลย ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Elegant นะครับ คุณดูสีนะ ตัวนี้สีเดิมๆหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ หนึ่งอย่างที่ผมเคยบอกอะคุณดูคิ้วนะ คันนี้จริงๆคิ้วเนี่ย เดิมๆนะครับ สวยเลยเนี่ย รถเนี่ย คือแค่ล้างนะครับ ธรรมดาเลย คุณดูสีเดิมนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะ รถสีเดิมๆเนี่ย คุณเห็นไหมครับเนี่ย คิ้วทุกอย่างยังเดิมสวยอยู่เลยนะครับ นะครับ เนี่ย คิ้วเดิมเนี่ย คิ้วตัวนี้ยังอยู่เลยนะครับ คุณดูสภาพ คุณดูสติ๊กเกอร์ คุณดูเบาะข้างหลังนะครับ คุณดูพรมนะครับ อะไรจะสวยขนาดนี้ครับ รถสภาพมันดีมากจริงๆนะครับ โอเค มาดูข้างหลังกันนะครับ รถคันนี้ผมเราขายพร้อมทะเบียนนะครับ ห้ากทสี่สิบเลยนะครับ ทะเบียน สี่สิบน่ะ ไปดูราคาได้นะครับ ซื้อตอนนี้ก็ สามสี่ หมื่นแล้วนะ คุณดูได้เลยนะครับ เลขผลรวมบางทีก็เกือบ ห้าหมื่น นะครับ ไฟนะครับ ไฟเดิมๆนะครับ สวยเลย ช่วงล่างเนี่ย สีมีเล็กน้อยนะครับ แต่อันเนี้ยผมแนะนำว่าเป็นสีเดิมนะครับ หายากนะครับ เนี่ย สีเดิมเท่าเท่ากันทั้งคัน ทุกคนถามผมว่าเล็กๆน้อยๆเราเก็บให้ไหม จริงๆบางอันเราเก็บให้ได้นะครับ แต่คุณดูนะ รถคันนี้นะครับ มันเดิมแบบเดิมสนิทจริงๆ เนี่ยคุณดูนะครับเนี่ย รถนะครับ คิ้วตัวเนี้ย สี่ประตูนะครับ ยังอยู่สวยอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ รถแสดงว่ารถไม่เคยทำสีเลยจริงๆนะครับ มาเปิดดูข้างหลังนะครับ อ่า โอเค อุปกรณ์นะครับ อ่า ดูตามนี้นะครับ เนี่ยรถเดิมๆนะครับ เนี่ยรถเดิมๆ รถกำมะหยี่ยังไม่แทบจะไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เนี่ยคุณดูนะ คิ้วพวกมันจะมีพวกยางพวกนี้นะครับ จากโรงงานเดิมๆยังอยู่อยู่เลยนะฮะ สีเดิมหมดนะครับ สีเดิมหมดเลยนะครับ รถสภาพดีจริงๆนะครับ นี่ก็สีเดิมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูครับข้างในจะสวยขนาดไหนมาเรามาดูข้างในกันนะครับ กุญแจแน่เปิดนะ อย่างแรกนะครับ คันนี้คุณดูนะครับ body สวยมากนะครับ body เดิมอยู่เลยนะครับ สีเดิมทั้งสี่ประตู ยังไม่เคยทำข้างในเลยนะครับ เนี่ยยังมีรอยอยู่เหมือนเดิมเลย เนี่ยคุณดูนะครับ ข้างๆเนี่ย คันนี้มีทำเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ เนี่ยทุกอย่างยังสวยงามอยู่เลยนะครับ เนี่ยเบาะเดิมๆเลยนะครับ เนี่ย ทุกอย่างพลาสติกยังเดิม เดิมมากๆนะครับ มานั่งข้างในกันนะครับ โอเค สตาร์ทรถนะครับ ไมล์นะครับ ไมล์แสนห้านะครับ ไมล์แท้ๆนะ คันนี้สภาพ สภาพตามไมล์นี่เรียถูกต้องเลยนะครับ พวงมาลัยเดิมๆเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยคุณดูนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะ จริงๆก็ไม่ได้ทุกคันนะ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าจอดตากแดดดูแลไม่ดีส่วนใหญ่ตรงนี้จะแตกหมดแล้วนะครับ คุณดู เนี่ย รถที่ดูแลดีจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับ พับได้ปกติ นะครับ ไฟเป็นปรับออโต้นะครับ เนี่ยที่พับกระจกนะครับ พับได้ปกตินะครับ อ่าโอเค นะครับ วิทยุตัวนี้ก็ขึ้นตรงนี้มาหมดทุกอย่างหมดเลยนะครับ ลืมเติมน้ำมันนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นล็อกปลดล็อกนะครับ วิทยุนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ใครต้องการรถเดิมๆเนี่ยผมแนะนำเลยคันนี้เดิมๆนะครับแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวย่อยเป็นตัว Elegant นะครับ ที่พับ ก็ปกติทั่วไปนะครับ เบาะ นี่ครับ ผมอยากให้ดูอย่างนี้ดีกว่าครับ คันนี้นะครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ นี่ book service หมดนะครับ นี่ คู่มือรถยังอยู่เลยนะฮะ ครับ book service นะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับเนี่ยแล้วรถใช้ไมล์น้อยมากนะครับ แล้วก็หลังจากศูนย์ออกมานะครับ เนี่ยเขาก็มีประวัตินะครับ เนี่ย ประวัติซ่อมทั้งหมดที่ส่วนใหญ่ที่มีนะครับ จะอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะเนี่ย มีประวัติเป็นเป็นปึ้งเลยนะครับ ดังนั้นจริงๆ คนได้รถคันนี้ไปเนี่ย จริงๆจะดูแลง่ายมากนะครับ เนี่ย นี่คือประวัติซ่อมหมดเลยนะฮะ ผมดูมาเรียบร้อยแล้ว นี่คือประวัติที่เขาซ่อมมาหมดเลยนะครับ บิลเขาเก็บไปทุกใบ นะครับ เนี่ยบิลทั้งหมดเนี่ย นะครับแล้วนี่ก็นี่ warranty หาน้อยหายากนะครับ ที่จะเก็บ warranty ไว้แบบนี้นะครับ ประวัติดีมากจริงๆนะครับ เนี่ยแหละครับรถที่ดูแลถึงนะครับเดี๋ยวเราเก็บก่อนนะฮะมาดูข้างหลังกันนะครับข้างหลังนะครับ เบาะสวยหมดเลยนะครับ แทบจะไม่ได้นั่งเลยนะครับ ผมอยากให้ดูอันนึงนะครับ ก็คือพรมนะครับ อันนี้คือพรมเดิมๆของรถนะครับ คุณดูนะครับ พรมยังใช้ได้ปกติเนี่ย สีเนี่ยมันไม่ได้ดำนะครับ มันเป็นสีแบบนี้ตอนความมืดนะครับ นี่คือรถเนี่ยพรมเดิมๆยังอยู่อยู่เลยนะครับเนี่ยข้างหลังก็เป็นพรมเดิมๆอยู่เลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าหายากมากนะครับ สภาพแบบนี้ เดี๋ยวไปดูครับ สภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
โอเคครับ ได้เห็นสเปคนะครับ แล้วก็สภาพผมใช้คำนี้สภาพนะ ของตัว Benz นะครับ C Class W สองศูนย์สาม C สองร้อย Compressor นะครับ ตัวรถนะมันผลิตประมาณปลาย ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็เข้า ศูนย์สาม แล้วก็จดทะเบียนปี ศูนย์สี่ พร้อมใช้ราคาพร้อมทะเบียนประมูลตัวนี้เลยนะครับ เมื่อก่อนผมขายสเปคแบบนี้ไม่มีไม่มีทะเบียนผมขาย สามแสน กว่านะ สภาพแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าสภาพคันนี้เนี่ยลูกค้าดูแลถึงเพราะมีบิลเหมือนที่ผมบอกเลย วันนี้ราคาพิเศษจาก สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เหลือแค่ สอง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ รวมทะเบียน สี่สิบ เลย ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย อยากซื้ออยากขาย อยากฝากขายนะครับ อยากซ่อมอะไร inbox มาได้เลย เราช่วยเรายินดีช่วยนะครับ ถ้าเราช่วยได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ เดี๋ยวเราเหยียบไปดูนะ โอ้โห ไม่อยากจะบอกนะครับ ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ความเร็วสูงร้อยกว่าเนี่ยนิ่งมากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ